ไบแอนสตาร์เป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่ควบคุมโดยตรงโดยอาณาจักรภูเขามังกรดำซึ่งเป็นประเทศที่มีอารยธรรมปานกลางในจักรวาลในฐานะที่เป็นศูนย์กลางที่สำคัญของดาวบริวารหลักทั้งหกโดยรอบความสำคัญของเมืองนี้สูงกว่าเมืองหลวงของอารยธรรมเบื้องต้นของจักรวรรดิด้วยซ้ำโดยธรรมชาติมีสาขาของธนาคารสองยักษ์ใหญ่ใจกลางเมืองที่พลุกพล่านซึ่งที่ดินทุกตารางนิ้วมีราคาสูง อาคารที่สวยงามและเร้าใจตั้งอยู่ที่นี่และมีสนามหญ้ามากกว่าสามกิโลเมตรรอบๆในสถานที่ซึ่งที่ดินทุกตารางนิ้วมีค่าไม่มีอาคารใด ในรัศมีสามกิโลเมตรมีเพียงสนามหญ้าต้นไม้ดอกไม้และต้นไม้มันฟุ่มเฟือยและสิ้นเปลืองเกินไปมนุษย์บางคนจากดาวเคราะห์ดวงอื่นบนถนนมองอาคารหลังนี้ด้วยสายตาอิจฉาเพราะนี่คือธนาคารกาแล็กซี่สูงจังมันสวยหลัวเฟิงและเทพสายฟ้ามองขึ้นไปที่อาคารงานศิลปะแห่งนี้ด้วยความตื่นตาตื่นใจคุณสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงดวงตาของหงเป็นประกายพี่น้องสามคนจากโลกมองดูตึกสูงนั้นด้วยความประหลาดใจเหมือนเด็กบ้านนอก ธนาคารกาแล็กซี่อาคารสูงแห่งนี้เสร็จสมบูรณ์พร้อมเอฟเฟกต์สามมิติเหมือนแม่น้ำแห่งดวงดาวมองตึกนี้ก็เหมือนมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวครั้งล่าสุดที่ฉันอยู่ในแคลองซิงฉันเข้าไปครั้งเดียว แต่เมื่อฉันเห็นอีกครั้ง มันก็ยังน่าตกใจมากดูสิคนที่เดินไปที่ประตูของธนาคารแห่งนี้มีออร่าที่แตกต่างกันและเช่นหน้ามุยและชี้ไปที่ระยะไกลหลัวเฟิงมองดู อันที่จริงมีคนเดินไปทางกาแล็กซี่แบงค์แห่งจักรวาลเป็นครั้งคราว และระหว่างมองไปรอบๆเห็นได้ชัดว่านั้นไม่ธรรมดาท้ายที่สุดการออมขั้นต่ำที่นี่คือหนึ่งร้อยล้านเหรียญมังกรดำซึ่งไม่มีอะไรมากไปกว่าคนที่รวยที่สุดในโลกธรรมดาเอาหลักเข้าไปกันเถิดหลัวเฟิงกล่าว หงและเทพสายฟ้าก็เต็มไปด้วยความคาดหวังเช่นกัน ทั้งสามเดินไปที่ประตูธนาคารเคียงข้างกันคนเดินถนนในระยะไกลรู้สึกอิจฉาโดยธรรมชาติเมื่อเห็นทั้งสามเดินไปที่ธนาคารเมื่อไหร่พวกเขาจะสามารถเข้าสู่ประตู ประตูของธนาคารกาแล็กซี่นั้นสูงมากราวกับว่ามันถูกปกคลุมด้วยชั้นของน้ำที่ไหลเช่นเดียวกับทางเข้าของรูม่านอนน้ำในตำนานโลกและนวนิยาย ถ้าคุณไม่ใช่ลูกค้าประจำของธนาคารคุณสามารถเปิดบัญชีผ่านอีกฝั่งได้ หลัวเฟิงพูดอย่างช่ำชองแต่ฉันเป็นลูกค้าประจำ ดังนั้นถ้าคุณมากับฉันคุณก็เข้าไปได้ ทางเข้าหลักภายในเป็นห้องโถงที่โล่งและน่าอยู่มาก สวัสดีค่ะคุณลูกค้าขอพักก่อนค่ะวันนี้มีลูกค้าน้อยค่ะขอโทษค่ะ สาวสวยสวมเสื้อกั๊กที่มีโลโก้ธนาคารยิ้มและโค้งคำนับ หลัวเฟิงเห็นว่ามีลูกค้าสิบสองกลุ่มนั่งอยู่บนโซฟาแล้ว และหลัวเฟิงทั้งสามก็นั่งบนโซฟาตัวที่สิบสามตามลำดับหน้าจอปรากฏขึ้นข้างโซฟาโดยอัตโนมัติและตัวเลือกต่างๆปรากฏขึ้นบนหน้าจอ คุณอยากดื่มอะไรฟรีหลัวเฟิงกล่าวทั้งหงและเทพสายฟ้าเฝ้าดูด้วยความสนใจอย่างมากรออย่างเงียบฮ่าฮ่าลูกค้ากลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาในห้องรับรองด้านในและลูกค้าใหม่ ก็ต่อแถวอยู่ข้างหลังพวกเขาเมื่อหลัวเฟิงอยู่ในแถวที่สามมีคนสิบหกกลุ่มอยู่ในห้องนั่งเล่นแล้วว้าวจู่ๆหลัวเฟิงก็รู้สึกถึงเสียงในห้องโถงที่เงียบสงบแต่เดิมเป็นเสียงต่ำควรสังเกตว่าผู้ที่สามารถเข้าสู่ธนาคารกาแล็กซี่นั้นมีสถานะสูงหรือมีสถานะของตัวเองแม้ว่าพวกเขาจะหยิ่งและจองหองในที่อื่นๆพวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นคนมีอารยะดังนั้นเสียงจึงแปลกมากสสารหลัวเฟิงหันศีรษะไปมองคนสามคนเดินเข้ามาในห้องโถงผู้นำสวมเครื่องแบบรบสีดำเขาแข็งแรงมากเขาสูงสองเมตรและผิวของเขาเป็นสีน้ำเงินดำมีตาที่สามอยู่บนหน้าผากของเขาด้วย ข้างๆเขามีมนุษย์เผ่าเดียวกับเขาที่ผอมกว่าเล็กน้อยและคนสุดท้ายสวมชุดคลุมสีดำความคล้ายคลึงกันเพียงอย่างเดียวระหว่างทั้งสามคือพวกเขาทั้งหมดมีเหรียญตราที่หน้าอกด้านซ้ายและรูปแบบของเหรียญเป็นดาวเคราะห์บนคลื่นสีเลือดนี่คือ รูม่านตาของหลัวเฟิงหดลงเฉยเห็นรูปแบบนี้บนเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริงเทพสายฟ้าลดเสียงของเขาลงและดวงตาของหงที่อยู่ข้างๆเขาก็เปล่งประกายเช่นกันร้อนแรงมากลูกค้าธนาคารรายอื่นในห้องโถงที่ยืนยันตัวตนของตัวเองกลั้นหายใจอย่างประหม่าหรือมองไปที่คนสามคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยความเคารพอย่างคลั่งไคล้และลดเสียงลงเพื่อพูดคุยกับสหายของพวกเขาทหารรับจ้างอวกาศทหารรับจ้างอวกาศตัวจริงฉันสามารถเห็นทหารรับจ้างในอวกาศได้จริงๆยังคงเป็นทหารรับจ้างชั้นหนึ่งของจักรวาลสามทหารรับจ้างจักรวาลคุณสามารถเห็นพวกเขาบนดาวเคราะห์เช่นแบนเช่นกันตื่นเต้นรู้สึกตื่นเต้นมากลูกค้าทุกคนและแม้แต่พนักงานบริการในรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเพราะคนทั้งสามนี้เป็นกลุ่มทหารรับจ้างที่น่านับถือทรงพลังและแข็งแกร่งที่สุด ในจักรวาลกองกำลังที่ทรงพลังที่สุด ในจักรวาล Cosmic Mercenary Alliance นักรบและจิตแพทย์ที่ทรงพลังมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเข้าร่วม Cosmic Mercenary Alliance ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไม่มีประเทศใดกล้าที่จะรุกรานกลุ่มทหารรับจ้างงอหูเยนโบปรมาจารย์ดาวอุกกาบาตของหลัวเฟิงเป็นหนึ่งในนั้น ระดับดาวเคราะห์เท่านั้นที่สามารถถือเป็นนักผจญภัยได้เฉพาะผู้ที่มีระดับดาวเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินและมุ่งมั่นที่จะได้รับฉายาระดับจักรวาลมีสิทธิ์ ทอเข้าร่วมการประเมินทหารรับจ้างหนึ่งดาวจักรวาลการที่คุณจะได้ตำแหน่งนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณผ่านการประเมินหรือไม่การประเมิน ทหารรับจ้างจักรวาลนั้นยากมาก ดังนั้นทหารรับจ้างจักรวาลหนึ่งดาวอย่างเป็นทางการจึงอยู่ในระดับจักรวาลทั้งหมดหลังจากการคัดกรองแม้แต่ผู้ปกครองบางคนที่ไม่ผ่านการประเมินทหารรับจ้างสองดาวก็ยังเป็นเพียงทหารรับจ้างหนึ่งดาวทหารรับจ้างจักรวาลสามคนที่อยู่ข้างหน้าฉันคือทหารรับจ้างจักรวาลอย่างน้อยสามคนทหารรับจ้างจักรวาล นี่คือชื่อที่ให้ความเคารพและชื่นชมพวกเขาต่อสู้เป็นและตายประสบกับวิกฤตการณ์ต่างๆครั้งแล้วครั้งเล่าพอวกเขามีพลังที่แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบมิได้นี่คือกลุ่มที่มนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วนในจักรวาลอันกว้างใหญ่จะเคารพและบูชา บางทีบางคนอาจอยู่ในระดับจักรวาลแต่พวกเขาไม่มีความกล้าที่จะเป็นทหารรับจ้างหรืออีกในหนึ่งก็คือพวกเขาไม่มีความสามารถในการผ่านการประเมินทหารรับจ้าง การประเมินทหารรับจ้างในจักรวาลเป็นการประเมินที่รุนแรงที่สุด อัตราการเสียชีวิตสูงมากทหารรับจ้างอวกาศสามคนหลัวเฟิงรู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นชายผู้แข็งแกร่งที่สามารถต่อสู้กับดาวแคระขาวได้เมื่อมองงอไปที่ทหารรับจ้างทั้งสามคนหงก็มีความคิดมากมายหย่ออยู่ในใจในฐานะชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกหงเมื่อเห็นทหารรับจ้างจักรวาลที่สูงส่งก็โหยหาเช่นกันวันหนึ่งฉันจะกลายเป็นทหารรับจ้างจักรวาล ทหารรับจ้างจักรวาลนี่เป็นสัญญาณทองมันแข็งแกร่งกว่าระดับจักรวาลมาก เพราะเนื่องจากพวกเขาเป็นทหารรับจ้างเกือบทั้งหมดจึงมีสหายและสหายก็ไม่แตกต่างกันมากนักและสหายก็เป็นประเภทที่ประสบชีวิตและความตายด้วยกันแม้แต่ตระกูลอยู่แลนเชนก็ไม่กล้าที่จะยั่วยุทหารรับจ้างสาจ้างกระสาวกันคนต่อหน้าพวกเขาเว้นแต่เตรียมการสำหรับการตายของครอบครัวแขกผู้มีเกียรติสามคน เขาอ้วนเล็กน้อยสวมเครื่องแบบสีเขียวเข้มผิวของเขาเป็นสีม่วงทั้งตัวและมีเขาสีทองสองอันบนหัวชายอ้วนตาเล็กปรากฏตัวในล็อบบี้ชั้นหนึ่งในลิฟต์ลำแสงและวิ่งไปหาอย่างนอบน้อมและสุภาพฉันชื่อใบจากธนาคารกาแล็กซี่ประธานสาขาร็อกสตาร์โปรดมากับฉันแขกผู้มีเกียรติสามคนผู้นำของทหารรับจ้างอวกาศสามตาพยักหน้าเล็กน้อยและดวงตาแนวตั้งที่สามมองไปที่ประธานาธิบดีอ้วนและพยักหน้าเล็กน้อยทันใดนั้นทหารรับจ้างจักรวาลสามคนติดามประธานาธิบดีและตรงไปที่ลิฟต์และของชั้นบนคราวนี้ห้องโถงระเบิด กลายเป็นทหารรับจ้างอวกาศสามคนทหารรับจ้างแห่งจักรวาลและสองคนเป็นสมาชิกของเผ่าวิชฮอนและอีกคนคลุมด้วยเสื้อคลุม ดังนั้นเขาจึงมองเห็นไม่ชัดเจนคุณลุงคนที่สองทำไมพวกเขาถึงขึ้นไปชั้นบนธนาคารจักรวาลกาแล็กซี่ไม่ได้ทำธุรกิจอยู่ที่ชั้นหนึ่งเหรอลูกค้าธรรมดาจะอยู่ชั้นหนึ่ง ส่วนลูกค้าระดับดาวฤกษ์จะอยู่ชั้นบนทั้งหมด ในล็อบบี้ของธนาคารคนหลายกลุ่มกำลังคุยกันอยู่ ในระหว่างการสนทนาเป็นตาของหลัวเฟิงที่ต้องต่อแถวเพื่อจัดการธุรกิจครับถึงตาคุณแล้ว พนักงานบริการธนาคารดูอ่อนน้อมถ่อมตนมากพี่ใหญ่และพี่รองฉันจะมาทันทีที่ไป หลัวเฟิงกล่าวและภายใต้การแนะนำของพนักงานบริการเขาก็เข้าไปในห้องรับรองด้านใน ฉันต้องการโอนเงินหลัวเฟิงพูดกับโอเปอเรเตอร์ในห้องรับรอง ขอโทษค่ะหมายเลขบัญชีของคุณคืออะไรคะพนักงานสาวสวยพูดด้วยรอยยิ้มเรื่องที่เบเบเธอบอกลูโอเฟิงเมื่อนานมาแล้ว และลูโอเฟิงรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากในขณะนี้นี่คือหนึ่งในสามบัญชีที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ตัวเองบัญชีทั้งสามนี้จะรับได้ก็ต่อเมื่อบัญชีทั้งสามบัญชีนั้นเป็นระดับดาวระดับจักรวาลและเจ้าของโดเมนบัญชีแรกนี้ประมาณว่าเงินต้องดีที่สุด หลัวเฟิงบอกหมายเลขหลัวเฟิงกลั้นหายใจและรายงานหมายเลขบัญชี โปรดรอสักครู่เจ้าหน้าที่ภายในดำเนินการอย่างรวดเร็ว จากนั้นรอการตอบสนองการส่งสัญญาณจากเครือข่ายจักรวาลเสมือนอย่างเงียบๆ ดวงตาของผู้ปฏิบัติงานที่อยู่ข้างในซึ่งค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วก็กลายเป็นใหญ่เท่ากำปั้นและพวกเขาก็เต็มไปด้วยความตกใจจากนั้นเขาก็มองไปที่หลัวเฟิงด้วยความสยดสยองและพูดอย่างตัวสั่นเรียนแขกคุณโปรดรอสักครู่ฉันจะแจ้งให้ประธานทราบ เขาวิ่งออกไปในขณะที่เขาพูดและกลับมาครั้งแล้วครั้งเล่ามองไปที่หลัวเฟิงอย่างกระวนกระวายใจถึงแขกคนอื่น จะมาก่อนกรุณารอสักครู่พูดอย่างนั้นเขาก็รีบออกไปอย่างรวดเร็ว สาขาธนาคารชั้นเก้า ประธานาธิบดีเบิร์ตกำลังพูดคุยกับทหารรับจ้างอวกาศสามคนอย่างสุภาพด้วยรอยยิ้ม โดยจัดการเรื่องแม้ว่ามันจะลำบากเล็กน้อยแต่จะเสร็จ ในไม่ช้าโปรดรอสักครู่ในสถานที่เช่นแบงก์ซิงแม้แต่เขาบางครั้งก็จะได้รับลูกค้าหนึ่งดาวท้ายที่สุดข้อกำหนดในการเข้าถึงลูกค้าหนึ่งดาวนั้นสูงมากแค่นั้นว้าว ประตูด้านนอกถูกดึงเปิดออกทันที คือทหารรับจ้างจักรวาลทั้งสามหันหน้าไปมองด้วยความไม่พอใจบนใบหน้าของพวกเขาและดวงตาแนวตั้งของหัวหน้าเผ่าสามตาของก็จ้องมองมาที่ผู้มาเยือนอย่างเย็นชายิ่งกว่าเดิมเกิดอะไรขึ้นประธานไม่พอใจมาก คุณจะขัดจังหวะฉันแบบลวกๆเมื่ออยู่รับ วี ไอ พี ได้อย่างไร ผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินเข้ามาและผู้ชายที่มีรูปร่างท้วม และมีเขาสีทองสองข้างขยิบตาให้ประธานาธิบดี ไบอาเธอร์ตกใจเล็กน้อยหนึ่งในสองคนเป็นรองประธานและอีกคนเป็นผู้จัดการธุรกิจบิทนึกขึ้นได้และทำความเคารพทั้งสามคนโปรดรอสักครู่ ขณะที่เขาพูดเขาก็เดินออกไปอย่างรวดเร็วและปิดประตูพร้อมกันเกิดอะไรขึ้นประธานขมวดคิ้วและมองไปที่สองคนข้างหน้าพี่ชายคุณไม่รู้หรือว่าฉันมากับลูกค้าระดับหนึ่งดาวสามคนนี่เป็นเรื่องใหญ่ผมรู้ ชายอ้วนที่ดูเหมือนประธานาธิบดีทุกประการมีเม็ดเหงื่อบนหน้าผากแต่นี่เป็นเรื่องใหญ่กว่า เกิดอะไรขึ้นประธานบิธีรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยบอกฉันในห้องลับ เจ้าหน้าที่พูดซ้ำๆดวงตาของประธานาธิบดีรีลงเล็กน้อยและห้องรับแขกที่อยู่ติดกับทหารรับจ้างอวกาศสามคนนั้นถูกสร้างขึ้นเป็นพิเศษปราศจากคอความคิดกันเสียงได้อย่างสมบูรณ์และแยกออกจากการตรวจจับสัญญาณมากมายและห้องลับเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญมากของธนาคารแม้ว่าจะมีระดับอมตะก็ยากที่จะดักฟังไม่นานทั้งสามก็เข้าไปในห้องแห่งความลับในห้องลับประธานมองไปที่ผู้ดำเนินการพูดว่าเกิดอะไรขึ้น งานใหญ่รองประธานกลืนน้ำลายท่านประธานเจ้าหน้าที่พูดเสียงเบาด้วยใบหน้าตื่นเต้นมีลูกค้าด้านล่างที่ต้องการถอนเงินและโอนเงินและบัญชีของเขาเป็นบัญชีระดับห้าดาวอะไรนะ สีหน้าของประธานซีดลงด้วยความตกใจพระเจ้า ประธานสาขาของกาแล็กซี่ของจักรวาลโบครอลหลายดวงพบบัญชีหนึ่งดาวเป็นครั้งคราวซึ่งหายากมาก และแม้แต่บัญชีสองดาวก็สามารถพบได้ในทศวรรษที่ผ่านมาฉันกลัวว่าฉันจะไม่เห็นบัญชีสามดาวในชีวิตของฉันนับประสาอะไรกับตำนานบัญชีห้าดาวอาจเป็นผู้อยู่ในระดับจักรวาลและการมีบัญชีหนึ่งดาวก็ไม่เลว บัญชีห้าดาวสำหรับแขกที่มีบัญชีห้าดาวการซื้อดาวเคราะห์ก็เหมือนการซื้อเม็ดน้ำตาล ประเทศที่เจริญแล้ว เช่นอาณาจักรยีแลนด์เป็นเหมือนมดต่อหน้าแขกประเภทนี้ แม้แต่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ แม้แต่ในประเทศที่มีอารยธรรมสูงของจักรวาลประเทศแห่งจักรวาลเขาก็ยังเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ มันสามารถเปลี่ยนมนุษย์หลายร้อยล้านคนให้กลายเป็นทาสชายร่างใหญ่ ที่น่ากลัวที่สามารถทำให้มนุษย์หลายร้อยล้านคนเจริญรุ่งเรืองได้บัญชีห้าดาวประธานตะลึงไปหมด ใช่พี่ชายถ้าไม่เชื่อฉันลองดูสิ ตอนนี้อำนาจการควบคุมของธนาคารทั้งหมดถูกถ่ายโอนและควบคุมโดยหน่วยสืบราชการลับอย่างสมบูรณ์ คำพูดและการกระทำของเรายังถูกตรวจสอบอย่างสมบูรณ์เมื่อกี้นี้ถ้าเรากล้าที่จะพูดถึงลูกค้าระดับห้าดาวนอกห้องลับหน่วยข่าวกรองของธนาคารจะฆ่าเราทันที รองประธานเหงื่อเย็น ประธานก็เช็ดหัวธนาคารยักษ์ใหญ่ประเภทนี้ให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับลูกค้าระดับห้าดาวที่ซึ่งเงินของลูกค้าระดับห้าดาวถูกเก็บไว้และธนาคารใช้เพื่อหมุนเวียนซึ่งสามารถสร้างผลกำไรมหาศาลทุกวันเมื่อความลับของลูกค้าประเภทนี้รั่วไหลแม้ว่าดาวเคราะห์จะถูกทำลายธนาคารจะต้องทำให้แน่ใจว่าความลับจะไม่รั่วไหล